สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพระนะครับ นี้นะครับมีองุ่น ใส่มัดนะครับ ข้าวสวยๆนะครับแน่นๆนะครับ นี่ สวยๆแน่นๆนะครับมาขายนะครับ โลละ180 บาทนะครับ ก็มีครีมสันตอนนี้หวานกรอบนะครับ ตัวนี้จะโล150 บาทนะครับ ส้มเมอร์คอตออสเตรเลียนะครับ โลละ120แล้วก็ทับทิมนะครับลูกใหญ่ๆวันนี้ดูเนื้อทับทิมนี่ แดงๆนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ ทับทิมวันนี้2 ลูก 100นะครับ พิกัดหน้าร้าน CA Beauty อุปกรณ์เสริมสวยเครื่องสำอางทุกชนิดราคามิตรภาพนะครับ และพิกัดวงเวียนเทศบาลปากน้ำปานวันนี้ของมีแค่นี้นะครับ ลูกค้ารีบมากันนะวันนี้ของมีน้อยมีน้อยมาก เหลือแค่บนร้านนะครับ ที่สั่งไว้ได้ทุกคนนะครับ